ครับพบกับเกษตรอีสานยุคใหม่มั่งคั่งยั่งยืนครับ มื้อนี้ครับ พามาที่โคกหนองนาโมเดลครับ อีกมื้อนึงครับเดี๋ยวพามาเฮ็ดไอ้ปุ๋ยหมักขี้ไก่ครับ ปุ๋ยเฮาเนี่ย ถ้าเฮาเอาขี้ไก่ใส่ต้นไม้โดยตรงเลยครับมันสิ มีไนโตรเจนมีก๊าซมีทำให้ต้นไม้นี่เหี่ยวเหลืองได้ครับฉะนั้นก่อนที่เฮาจะเอาขี้ไก่ขี้เป็ด ขี้งัวขี้หมูเอามาใส่ต้นไม้เฮาทางที่ดี เฮาต้องหมักมันก่อนครับเพื่อที่จะให้ความร้อนมันออกก่อนบ่มีก๊าซ แล้วก็จังมาใส่ผสมแกบผสม แกบดำหรืออะไรมาเป็นดินปลูกอีกทีนึงครับ มื้อนี้ก็สิพามา เฮ็ด ปุ๋ยหมักขี้ไก่ครับ วิธีการกะนี่ครับเดี๋ยวผม เมื่อวานนี่ผม ทำคอกเล็กๆไว้แหละครับใน ใกล้ๆขี้ไก่ลายกระสอบเลยครับนี่ ขี้ไก่เทเลยครับอ่าก็คือ เขาบุเป็นก๊าซครับเขาเฮ็ดให้มัน เย็นก่อนนะครับอ่ามาเบิ่งใกล้ๆครับมาเบิ่งใกล้ๆอ่า อืม โอเคครับ นี่ครับ เขายังบ่มักมันจะเป็นก้อนขี้ไก่อย่างนี้ครับอ่ามีแกบมีอย่างเนาะเป็นขี้ไก่ที่มีแกบผสมลายครับ ยังบ่ทั่วยังบ่ทั่ว อ่า นี่ครับ บ่ให้มันเปียกลายปานใดครับบ่ให้มัน พอดีมันมากครับ โอเค แล้วผมก็ สิเทอีก อีกสี่ห้าสอบที่เหลือครับ จัง อีกสองบัวเนาะ นี่ครับนี่ เป็นก้อนอยู่ครับมันเป็นขี้ไก่อยู่ครับ เดี๋ยว มา ครับโอเคครับหลังจากที่เรา เอาน้ำมักกับพอดอครับ ราดแล้วก็คลุกเคล้าครับ แต่ประมาณนี้ครับ ให้มัน ไม่บุเปียกลายครับให้มันชื้นๆเนี่ย ถือว่าให้มันทั่วกันประเด็นก็ให้มันทั่วกันครับเพราะว่า มันสิเกิดการมัก เขาก็ปล่อยไว้ประมาณสัก สองสามเดือนครับประมาณสองสามเดือน ทีนี้ก็ หลังจากที่มันเป็นก้อนแบบนี้เนาะสองสามเดือนมันก็สิ ย่อยเป็นดินปลูกแบบ ละเอียดเลยครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ลืม แชร์ไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืม กด subscribe ครับเมื่อยเมื่อยโอเคครับมื้อนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคครับเฮากะ สิเทครับเทให้มันทั่วเนาะ เทขี้ไก่ครับนี่ มันก็ค่อนข้างที่ มันก็ค่อนข้างที่ได้เลยแหละเนี่ยเพราะว่ามันมักมา มักมาในกระสอบตัวเองอยู่แต่เขาจะ ให้ประสิทธิภาพมันเยอะ ปลูกปลูกอย่างก็งามบัดนี้ครับ ปลูกอะไรก็งาม เดี๋ยวให้บุเบิดเนาะ เอากะ โอเคครับเดี๋ยว คน ให้มันทั่วก่อนเกลี่ยก่อน เกลี่ยมันทั่วกันครับ อ่ะทีนี้ เราจะเอาน้ำมักครับน้ำมัก น้ำมัก ชีวภาพหรือ พอดอครับ มา ราด แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับบ่ให้มันแห้งไปไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมักผมเตรียมไว้แล้วครับอยู่ โอเคครับ เรา มาเอาน้ำมักกับน้ำพอดอครับพอดอสำหรับปุ๋ยมักนะครับทางนี้เป็นมักใกล้ๆครับ ทางนี้เป็นน้ำมักครับเห็นไหม น้ำมัก อ่าน้ำมักที่เอาผลไม้เอา ซากพืชซากหญ้านะครับน้ำมักเป็นน้ำมักเนาะนี่ที่เราใส่อันนี้เป็นน้ำพอดอครับน้ำพอดอ เดี๋ยวอัตราส่วนผมจะขึ้นมาให้ท้ายคลิปนะครับ พอดอ โอเคครับ ค่อนข้างไกลเนาะเดี๋ยวผมก็ ทำนี้ อันนี้น้ำหมัก โอเค โอ้โห เอาละครับ โอเคครับเอามา เอากับใส่เลยครับ เททั่วเลยครับ อันนี้น้ำพอดอเนาะ เดี๋ยวเราค่อยคนอีกทีนึง อันนี้ บัวที่สองครับน้ำหมัก ค่อนข้างเข้มข้นนะ โอเค อ่ะ ผมกัน เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ให้มันเปียกเสมอกัน เดี๋ยวเราทำการคลุกเคล้าครับ แล้วก็ให้มันเปียก ให้มันเปียก อันนี้ยังไม่ได้ครับ ต้องกำแล้วเป็นเป็นปั้นนิดนึง อันนี้ยังไม่พอครับใส่ เออ โอเคครับ เดี๋ยว ไปเอาน้ำหมักกับน้ำ พอเรามาใส่อีกครับ อันนี้ เดี๋ยวอีกบัวนะครับ ดูนะ